สวัสดีค่ะ เฮาก็มาพบพ้อกับการรายงานสภาพอากาศในช่วงบ่ายของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเฮานะคะ ประจำวันที่ 15 มกราคม 2564 ก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งว่ามื้อนี้ลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงของบ้านเฮาเป็นจั่งใดนะคะ ค่ะ ซึ่งลักษณะอากาศ การคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมง ตอนนี้ก็สิเป็นอุณหภูมิสิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสนะคะ โดยลักษณะอากาศทั่วไปก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ ความเร็วลมจะอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และการลักษณะอากาศก็มีหมอกในตอนเช้านะคะ ซึ่งการคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดของมื้อนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 30 ถึง 32 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ต่ำสุดของมื้ออื่นนะคะ จะอยู่ที่ 15 ถึง 17 องศาเซลเซียสค่ะ โดยการคาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดของมื้ออื่นนะคะก็สิอยู่ที่บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสค่ะ และก็การคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดในมื้อนี้นะคะ จะอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียส บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ ต่อไปเฮาก็มาเบิ่งว่าการคาดหมายพยากรณ์อากาศใน 7 มื้อข้างหน้าเป็นจั่งใดนะคะ ซึ่งเฮาก็สิแบ่งเป็น 3 ช่วงค่ะก็สิมาเบิ่งว่าในช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 16 มกรานะคะก็สิมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ อากาศก็ยังเย็นถึงหนาวนะคะ ซึ่งลมก็อยู่เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ความเร็วลมจะอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยในตอนเช้าก็สิมีหมอกอยู่นะคะ การคาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 15-18 องศาเซลเซียสค่ะ และการคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียสค่ะ และการมาเบิ่งช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 มกราคมนะคะ อุณหภูมิจะลดลงค่ะ 4-6 องศาเซลเซียสค่ะ อากาศจะเป็นอากาศหนาวนะคะ แล้วก็จะมีลมแฮงค่ะ ลมก็สิเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ความเร็วลมจะอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยการคาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ จะอยู่ที่ 10-15 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 24-28 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็เฮาก็มาเบิ่งในช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 21 มกราคมนะคะ อุณหภูมิจะสูงขึ้นค่ะ 2-4 องศาเซลเซียส อากาศจะยังคงเป็นอากาศหนาวอยู่นะคะ ความเร็วลมจะยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะคะ ความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และการลักษณะอากาศทั่วไปจะมีหมอกในตอนเช้าค่ะ การคาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นก็สิอยู่ที่ 12-15 องศาเซลเซียสนะคะ และการคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 28-30 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับลักษณะอากาศในช่วงนี้นะคะกับมีอากาศเปลี่ยนแปลง ซึ่งในช่วงวันที่ 17 มกราคมจะมีอากาศหนาวเย็น และก็มีลมแห้งไหลมาปกคลุมบ้านเฮาอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาดูแลสุขภาพสิมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนั้นด้วยนะคะค่ะสำหรับการรายงานสภาพอากาศในของศูนย์อุตุนิยมวิทยา ตอนล่างมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะพ้อกันใหม่ในมื้ออื่น สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน